วิธีการสั่งซื้อสินค้าผ่าน Wallet ค่ะ กดไปที่สั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราไปเลือกสินค้ากันเลยค่ะ กดไปที่ปุ่มเลือกสินค้าสีส้มๆนะคะ กดเลือกสินค้าเรียบร้อยแล้ว คลิกที่หยิบสินค้าได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วกดไปที่ชำระเงิน ชำระเงินเรียบร้อยอย่าลืมเปลี่ยนรหัสสมาชิกที่ต้องการสั่งซื้อนะคะ จากนั้นใส่รหัสผ่านกระเป๋าตังค์ได้เลยค่ะ ใส่รหัสผ่านกระเป๋าตังค์เรียบร้อยอย่าลืมเปลี่ยนชื่อผู้รับและนามสกุลผู้รับสินค้าด้วยนะคะ หากลูกค้าต้องการแก้ไขที่อยู่ ก็สามารถแก้ไขได้เลยนะคะ ตรงช่องที่อยู่ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็กดเซฟได้เลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นค่ะ